พาชม Honda e:np1 หรือว่า Honda HR-V EV คู่แข่งกับ Toyota bZ4X ครับ ใช่แล้วครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ ไปดูภาพคันจริงกัน แต่ก่อนจะไปดูภาพคันจริง ผมขอไปดูภาพโปรโมทกันก่อนดีกว่า เพื่อนๆ จะได้เห็นว่าคันจริงนั้นแตกต่างกับภาพโปรโมทหรือเปล่า ตัวรถอย่างเท่เลยครับ กระจังหน้าแบบปิด มีการตกแต่งด้วยสีฟ้าเป็นบางจุดด้วย และมีโลโก้ Honda ขนาดใหญ่ตรงกลาง ไฟหน้าก็เหมือนกับ HR-V โฉมใหม่บ้านเราเลยครับ part ชุดแต่งด้านหน้านี่สวยมากๆ ดูลงตัวแล้วก็ดูดุดันสุดๆ รวมถึงจะมีไฟตัดหมอกที่อยู่ด้านล่าง อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครสวยงามจริงๆครับ มาพร้อมกับด้านบนที่เป็นหลังคาแก้ว ด้านข้างก็โฉบเฉี่ยว ล้ออลอยนี่สุดจ้าบเลย เพราะแม็กเขาลายถี่มากๆ ด้านท้ายก็เป็นไฟ LED แบบยาวแบบ HR-V ในบ้านเราเลย อันนี้ถ้าดูคันจริงของ HR-V บ้านเรานะครับ ไฟท้ายเขาจะสวยงามจริงๆครับ และนี่คือภายในของภาพโปรโมท แต่ก่อนอื่นขอบอกก่อนว่าเขาจะมีขายอยู่ 2 รุ่นเนาะ เป็นรุ่น e-motor ให้กำลังอยู่ที่ 204 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 310 นิวตันเมตร แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง 68.8 กิโลวัตต์อาวทำให้วิ่งได้ไกลถึง 510 กิโลเมตรต่อการชาร์จ มาตรฐานจะเป็น CLTC และรุ่นที่ 2 จะเป็น e-Type ให้กำลังอยู่ที่ 182 แรงม้า แบตเตอรี่ขนาด 53.6 กิโลวัตต์อาวและจะวิ่งได้ 420 กิโลเมตรต่อการชาร์จครับ นี่คือคันจริงสีฟ้า ผมชอบสีนี้มากๆเลยทุกคน พอกระจังหน้ามาเป็นแบบปิดแบบนี้ดูดีขึ้นเลยนะ ล้ออลอยก็เปลี่ยนเป็นสีดำด้วย รูปโฉมภายนอกคันนี้ดูสวยงามมากๆ ไม่ต่างกับภาพโปรโมทนะครับ ถ้าดูล้อใกล้ๆแล้วมันไม่ใช่สีดำซะทีเดียว แบบนี้สวยครับ ด้านท้ายดูใกล้ๆก็จะมีคำว่า Honda ที่ดูมินิมอลมาก จุดชาร์จจะอยู่ด้านหน้าของตัวรถครับ และถ้ามองแบบนี้เราจะเห็นตัวรถแบบเท่มาก พอเราเปิดฝากระโปรงหน้าดูสวยแล้วก็ดูคลีนสุดๆ เพราะด้านในนั้นถูกปิดมาอย่างดีนะครับ ไม่เหมือนรถไฟฟ้าหลายๆรุ่นที่จะเปิดอะไรหลายๆอย่าง อันนี้คือปิดมาอย่างดีเลย ดีงามมากครับ ภาพภายในก็สวยงามด้วยจอขนาดใหญ่ อันนี้เหมือนกับของ Tesla เลย คอนโซลกลางดูดีจัดเลยครับ วัสดุหุ้มหนังแบบ soft touch ด้วย พวงมาลัยก็เหมือนกับตัว Civic เลยแฮะ มี Paddle Shift ให้ด้วยครับ อันนี้น่าจะไม่ใช่สำหรับเปลี่ยนเกียร์ แต่ไว้สำหรับปรับการดึงไฟฟ้ากลับ แล้วก็มีกล้องรอบคันมาให้ด้วย สามารถดูแผนที่แบบจุใจได้เพราะหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่ถึง 15.2 นิ้ว รวมถึงมีจอตรงกลางคนขับขนาด 10.25 นิ้ว ใหญ่ทั้ง 2 จอเลยครับ แต่ตรงคนขับนั่นนะจุดนี้เหมือนกับของ Haval เป๊ะๆเลยครับ เบาะหน้ามีลวดลายที่ดูดี แต่ไม่สปอร์ตเลยครับ ด้านหลังก็มีจุดชาร์จที่เป็น Type C 2 ตำแหน่ง มาพร้อมกับแอร์หลังด้วย เบาะหลังคันนี้เป็นสีดำ ลายเขาก็ดูสวยงามดูดีใช้ได้เลยครับ ภาพคันจริงไม่ต่างกับภาพที่ดูก่อนหน้านี้เท่าไหร่เลยครับ ดูดีมากๆ แต่ผมชอบเบาะสีขาวมากทำให้ดูสะอาดตาและก็ภายในดูกว้างกว่าด้วย ด้านในก็เป็นหลังคาแก้ว 2 ตอน ไม่รู้ว่ามีที่ปิดและเก็บไม่ได้เหมือนเจ้าตัว HR-V ธรรมดาในบ้านเราอยู่หรือเปล่าครับ อันนี้ต้องรอติดตามกันเนาะ โดยรวมแล้วสำหรับ Honda HR-V ที่เป็นรุ่น EV หรือว่าชื่อรุ่นในต่างประเทศเขาจะเป็นรุ่น e:NP1 ถือว่าสวยงามแล้วก็โดนใจมากๆเลยครับ เจ้าตัว Toyota bZ4X ก็ขายปีนี้แล้วครับ หวังว่า Honda Thailand จะรีบเอาเข้ามาแข่งกันนะครับ เอาละครับ รถสวยงามขนาดนี้ Honda ก็รีบๆเอาเข้ามาหน่อยนะครับ เพราะว่าสาวกรอกันไม่ไหวแล้วสำหรับวันนี้น่าจะพาชมคันจริง Honda HR-V ตัว EV โฉมล่าสุดนะครับ เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ